สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ผมคนเดิมแล้ววันนี้มาอยู่กับการ รีวิวขนม กลับมาอีกแล้ว ซึ่งผมก็ยังไม่ปลดจากทหารนะยังเห็นหัวกางเกงนี่ยังไม่ เห็นหัวกางเกงนะมานั่งถ่ายคลิปอย่างนี้ยังไม่ได้ปลดนะแค่ได้วันลามาเฉย ส่วนรายละเอียดยังไงก็เรื่องของมันตอนนี้เราจะมา รีวิวการกินช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตหลากหลายแบบ นี่ นี่นี่นี่
คนดูเห็นมาก
นั่นแหละ จะเริ่มจากอะไรก่อนดีอะไม่ได้ถ่ายคลิปนานต้องทำไงวะบอกมาดิ
ไม่รู้
ไม่รู้
ก็หยิบสุ่มไง สุ่ม
อยากกินอะไรก็อยากกินอะไรก่อนก็หยิบเลยใช่ไหม
แดกที่อะไรก็แดก
อันไหนที่ยังไม่เคยกินอ่ะ
แล้วจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รางวัลใหญ่ไม่ใช่รางวัลใหญ่เขา
แล้วมันใหญ่อะไรวะ
เราไม่ใช่แล้ววะ
ช็อกโกแลตราคาแพงที่สุดที่กูซื้อมา
ใช่
เออ
แล้วราคาแพงที่สุดเพื่อนที่เพื่อนจ่ายมาไม่จ่ายคืนด้วยไอ้เหี้ย เริ่มจากไหนดีเริ่มจาก
ว่า
ที่พื้นฐานก่อนไหมราคาถูกสุดไม่แพงสุดไหม
อันนี้ไหม
อันนี้นะ
ไม่ถึง 20มั้ง20 บาท
อันนี้ ราคา
ประมาณ20 บาทนะ
10 บาทซื้อมา2 ชิ้นก็20
อาจจะเริ่มกับอะไรก่อนนะ
เราจะเริ่มจากราคาถูกที่สุดแล้วเราได้ดูราคามาว่าอันไหนถูกสุด
กูลืมแล้วกูทิ้งใบเสร็จไปแล้ว
เอ้า
แต่ถ้าแพงสุดอะที่กูบอกไว้อันนั้นแหละ แล้วก็อันนี้
เฮอร์ชี่
30 บาทมั้ง30 บาทกาน่า
30 40บาทประมาณนั้น
30เหมือนกันเนี่ยพวกเนี้ยไอ้พวกที่เป็น dark เฮอร์ชี่
ไหนอัน ไหน30 บาทอันไหนนะ
ประมาณ 30-40 บาทเนี่ยแหละพวกเนี้ย
ก็แปลว่า
นี่น่าจะประมาณ
แล้วก็เนี่ย
ไอ้นี่ถูกสุด แล้วก็
อันนี้ก็อันนี้ถูกลงมาอันนี้14 บาท
อันนี้ถูก
อัน
ลงมา <laughs> แดกน้ำเยอะเกิน
<laughs> อ๋อนี่ก่อนนะโอริโอเนี่ยซื้อมาสองอัน
ไม่เอานี่ก่อนอันนี้ถูกกว่า
เอาเหรออันนี้20ไหมเหรอเอาอันไหนก็เอาไป
มา แจกคนละชิ้นเลย
ทหารมึงได้กินช็อกโกแลตงี้ไหม
กล้องมันจะเห็นไหม
เฮ้ยมีขายอยู่ข้างในมีร้านค้า
คุณนึกว่าแบบให้ฟรีอะไรเงี้ย
แบบขาย เซเว่นก็มีนะ
อันนี้ทุกคนน่าจะซื้อได้นะพวกเนี้ยราคาแบบว่าทั่วไป
อันนี้คือพื้นฐานสุดเลยนะแล้วแบบหาจับราคาจับต้องได้ง่ายสุดเลย แบบเซเว่นมันจะมีโปรมันจะซื้อ2
ก็อร่อยด้วย
แถม 1อะไรเงี้ย
อร่อยอยู่นะ ก็อร่อยนะเคยกินอยู่ มันมีแบบ เหมือนแครกเกอร์ข้างในมันอะเอาเป็นอันนี้ไง
หัวโล้นมาแล้วไม่ใช่เหรอตอนม .3อ่ะ
ต่อไปไหนต่อ
Daily Milk มันคือยี่ห้ออะไรวะ
เดลี่มิลอันนี้เคยกินอยู่
เดี๋ยวนะดูไส้มันกัน
อ๋อมันแบ่งเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้เลยต่อซองมีอยู่ 3 เม็ด
เป็น
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
ทำ <laughs> พูดเถิด
ไม่มันมีซองใหญ่อยู่
อ๋อมันจะมีไส้เห็นไหมดำๆอ่ะเป็นแครกเกอร์โอริโอเนาะสีดำช็อกโกแลต
อืม ใช่
แบบกรุบเลยเมื่อกี้
กล้องจับไหม
รสช็อกโกแลตนมแต่ มีไส้โอริโอ
แต่ช็อกโกแลตเนื้อนุ่มอ่ะค่อนข้างนุ่มอ่ะ
แม่งอย่างหวานเลย
ใช่มันหวาน
ช่วยนะ
หวานจริง
แต่อร่อยอยู่
ไปเป็นนี่แล้วกัน dark
แต่อันนี้กูจำไม่ได้ว่าเคยกินหรือเปล่าน่าจะไม่เคย
เคยกินมันของลา dark chocolate dark chocolate จะอร่อย แต่ว่ากูมาลองนี่มัน
กูไม่ชอบดาร์กช็อกโกแลตเท่าไหร่
original นะ milk chocolate น้ำตาล20 กรัม จะเป็นแท่งนี้นะ แท่งแบบ mini minimal นะ
มันไม่ได้ติดกันนี่หว่าคุณนึกว่ามันจะติดกัน
ไม่เหมือนไอ้เนี่ยเลยไอ้ปุ่มบนคีย์บอร์ดอะ
อืม
แต่มันใหญ่กว่าหน่อยนะ ปุ่ม shift
แล้วก็ปุ่ม shift อีกปุ่ม shift ใหญ่กว่า
ชิบหาย มันเป็น creamy milk chocolate แล้วก็ dark chocolate เอา creamy ก่อนไหมเฮอร์ชี่นี่คู่แข่งกับ
creamy ก่อน
ราชาช็อกโกแลตเลยนะเว้ย
อืมจริง
ราชาช็อกโกแลตใครวะควีนนะ
เนาะ
ราชาควีน
ราชาคุยเหรอวะ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ราชานักร้องใช่ไหม
เออ
อ๋อเฟรดดี้เมอร์คิวรี่อ๋อ
อ๋อ
เออ
โอเค get แล้ว
ที่เป็นคู่แข่งกับราชาเป็นป๊อป
เป็นก้อนแบบแท่งๆนี้นะ
ไม่ได้กินนานแล้วไอ้เหี้ยเฮอร์ชี่เนี่ย
ไอของช็อกโกแลตนี้กูแทบไม่ได้แตะเลยราคามันสูงเกินไป
อืมไม่ได้แตะเลย
มัน 30 up บางคนเขาก็ไม่อยากซื้อแล้วนะ
ใช่
แพงอะ
ถ้าเป็นช็อกโกแลตราคา30กูก็ซื้อแบบอะไรที่มันกินแล้วอิ่มกว่าดีกว่า
นุ่มอยู่นะ เมื่อที่ทางที่ทำนุ่มอยู่นะ
มันคือช็อกโกแลต
สรุปละลาย
ไม่มัน เป็นนมแล้วก็ช็อกโกแลตผสมกัน
แล้วมันติดฟัน
ใช่
ช็อกโกแลตที่คุ้นเคยกัน NMN แต่มันจะไม่ใช่เม็ดนะมันจะเป็นแบบ
M&M แท่งๆเคยกินแล้ว
แท่งช็อกโกแลตแท่งแล้วก็มีเม็ด
ช็อกโกแลตอัดก้อนนะ
เม็ดอยู่ข้างใน
M&M ข้างในมัน
อันนี้กูชอบมากอร่อย
กูไม่เคยซื้อเลย
เคยซื้ออยู่หลายครั้งแล้วด้วย
กูซื้อแบบที่ประหยัดที่สุดอะช็อกโกแลตเม็ด
มันมีสองแบบอะก็คือเป็นแบบที่มีข้าวพองอันหนึง
มันมีข้าวพองวะ
กับนี่ original
เป็นไงว่าแบบเป็นข้าวพอง
อ๋อไม่มี
ไอห่อสีฟ้าๆปะ ที่เป็นข้าวพองอะเออนั่นแหละ
เคยเห็นอยู่เห็นแบบอุ้ยอ๋อเป็นอย่างงี้โอ้
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
มันเป็นก้อนใหญ่ๆอันหนึ่งเว้ยแล้วก็มีเม็ดๆเล็ก
โอ้น่าตื่นเต้นจัง
แสดงพวกมึงไม่เคยกินแบบนี้ใช่ไหม
ๆไม่เคย
กูไม่เคยเลยตั้งหาก
กูเคยแล้วโคตรชอบ
ชีวิต กูมันโตมาจนมาเยี่ยกูไม่มีโอกาสได้แตะช็อกโกแลตอย่างนี้
ไม่อะไร
อืม อร่อยนะ
บอกแล้วอร่อย
ไม่ได้กินเลย
มันกรุบๆที่ไอ้ที่ว่ามันเป็น M&M
ก็
เป็นเศษอยู่เนี่ย
มันในเยี่ยมก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีช็อกโกแลตเพิ่มเข้าไปอีก มันเพิ่มความหวานเข้าไปอีกมันหวานกว่าเดิมอีก
มันรู้สึกว่าเคี้ยวแล้วมันกรุบๆอยู่ข้างใน
อืม
มันเคยมีแท่งใหญ่กว่านี้ด้วยนะเคยซื้ออยู่ แต่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้ละ เคยไปซื้อที่ซีคอน
ก็แหละ
จำไม่ได้ว่ะแม่งนานละ
ถึง100ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เมื่อกี้เรากินเป็นตัวธรรมดาไปเอ้ยเหี้ยเออว่ะเรากิน เฮอร์ชี่ไปแล้วไม่ต่อด้วยชาชิ
เออกูก็งงอยู่ทำไม
ไม่ต่อด้วยเฮอร์ชี่วะเราไป
เออทำไมมึงเฮอร์ชี่มึงข้าม
อยู่นี่
มั่ว
ไป
อยู่นี่ก็กระโดดไป M&M
มั่วเลย มั่วเลย
เออละขั้นตอนว่ะ
อันนี้ใช่เหรอ
นี่เฮอร์ชี่อันนี้นี่
ไม่ใช่
สีเข้มกว่าอันเมื่อกี้ด้วยนะ
โอ้อันนี้เป็น dark chocolate โอ้โหจบละ
ก็เหมือนกับไอ้ที่เมื่อกี้รีวิวอ่ะมากินเลย อันนี้อร่อย
เออตรงๆ
ชอบ
กูลืมรสชาติเฮอร์ชี่ไอห่อแรกไปแล้วเพราะมึงเสือกให้กูกิน M&M ก่อน Dark ช็อกโกแลตกูเฉยๆไปเลยตอนนั้น
อร่อยนะ
แต่แบบนี้ความเข้มข้นช็อกโกแลตจะมากกว่าตัวธรรมดานะ
เอออันนี้จริง
อันนี้
เพราะมันเป็น dark ช็อกโกแลตมันน่าจะเป็นความช็อกโกแลตที่เข้มข้นกว่าของตัวธรรมดา
คือปกติกูเป็นคนไม่ชอบกิน dark chocolate นะเว้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ค่อยขม
มันออกแบบว่ากลมกล่อมตัวความช็อกโกแลตอ่ะ
ไม่
มันจะไม่หวานเกินไป
ไม่ปกติกูก็ไม่ได้กินช็อกโกแลตอยู่แล้วมึงเอากูมาทำเหี้ยอะไรช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย
พวกบ้าช็อกโกแลตอ่ะกูชอบกินช็อกโกแลตนะ
ชอบเหมือนกัน แต่ขอแค่ไม่ใช่ช็อกโกแลตขม
กูกินบ้างเป็นบางครั้ง
อร่อยของผมอ่ะอันนี้ไง black chocolate ของ ลอตเต้กาน่า ของ Japanese บันไซ โอ
Japan
้
ญี่ปุ่นเนี่ย Japan
มันเป็นห่อแบบฟอยล์อย่างนี้เลย อารมณ์ไม่คล้ายแบบมาฝรั่งอ่ะ
นึกถึงไอเนี่ย
เฮ้ยแกะมาออกมาเป็นแผ่นทองไหม เล่นเกมไหม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันไปโรงงานดิมันไปโรงงานมันไม่
วิลลี่วองกา วิลลี่วองกา
อ๋อวิลเลมองก้า
เล่นเกม
กูเราจะพูดเลยเมื่อกี้
เล่นเกมเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยสายตากูมองช็อกโกแลตเดินโหคิด <laughs> โกโกวา
อุ้ย เชี่ยมันดีไซน์ดีอยู่นะ
โคตรสวย
แบบ ญี่ปุ่นแม่งทำดีว่ะ ไอ้น้อง
ขนาดของญี่ปุ่นยังมีช็อกโกแลตวาซาบิเลย
เป็นเล็กๆอ่ะมินิมอลอีกแล้วแบบมินิมอลกว่าเดิมแตกต่างจากเมื่อกี้นี่
สัมผัสแรกคือกรอบนะกรอบก็ไม่แข็ง
อร่อย
มันกรอบไม่แข็ง
อร่อยอันนี้อร่อย
เฉยๆป่ะ
คล้ายๆ โกโก้อะ แล้วก็มีความขมนิดนึง ปลายลิ้น นี่อร่อยอร่อยเลยชอบ
รสชาติแรกมันเหมือนอะไรวะมึงจำไม่ได้ นึกไม่ออกว่ะ
เหมือนช็อกโกแลต
เย็ดเค
โคตรสุดยอดเลยครับ
อันนี้ก็คือ
อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้
น้ำแข็งไง
ก็เฮียแล้ว
อ๋อน้ำแข็ง
ก็เฮียแล้วนี่ ช็อกโกแลต Feastables ครับผม น
Feastables ครับผมี่นี่
มึงเอาออกไป
โคตรแข็ง โคตรแข็งไอ้เหี้ย
โคตรแพงอ่ะ
อุ้ย
เอา กูอุตส่าห์รีวิวมึงมาเล่นเลย ไอ้เจ้าของช่องเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
นี่
คลิปนี้กูเซ็นเต้นทั้งคลิปเลย
ช็อกโกแลตนี่โคตรแพงเลยครับไอชิ้นโง่ๆแค่นี้นะ99 บาทนะเนี่ย
มันเป็นอะไรบ้างอันนี้คือ
มันส่งมาจากของนอกไงมันส่งมา
ไม่มันแต่อันเป็นรสอะไรบ้าง
มีเป็นเฮ้ยมันจริงจริงๆอะของมิสเตอร์บีเขาทำรสมาเยอะมากเลยนะเรามาหาแค่ ทั่วไปอะเพราะว่าไม่มีตังค์เลยกูซื้อแค่นี้แหละไม่มีตังค์จนนี่รสแรกเป็น peanut butter crunchy
อันนี้ milk
ไอ้ crunchy อะไรนะ crunch
crunchy อันนี้แบบ dark chocolate ตัวนี้ dark chocolate อันนี้จะเป็น
milk crunch
คันทรี
Peanut Butter Crunch
คอนทิโร
คันทรีโร
ที่
ออกเสียงแล้ว
เรากินอะไรก่อนนะอันเล็กก่อนไหม
เอออเล็กดูแบบ
เออ
นี่สุดละ
เรียนตามกัน
เนาะเออแกะดิ
เอ้ยเดี๋ยว
อย่างวะ
ไปต้องขอเปรียบเทียบระหว่างสองอันนี้หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะแต่มันแบบ
กลับด้านกลับด้าน
เอาเหรอ
ไม่เป็นไร
หน้าตามันจะคล้ายๆกัน
เออของมิสเตอร์บีคือถ้าเรากินเราได้ตังค์เขาวะแบบกินโชว์แกกินโชว์พี่
ไม่รู้
กินไม่แกให้ตังค์เราปะวะ
สักพักเขาไม่ให้
กำลัง
หมื่นดอลลาร์
แต่ที่มึงพูดว่าช็อกโกแลตโง่ๆอะไรเงี้ย
อันนี้มันเหมือนจะมีคาราเมลด้วยปะ
อืมลองอันไหนก่อนนะ
อืม
เนี่ยอันนี้มันจะเหมือนมีคาราเมลด้วย
คาราเมลคาราเมล
โอ้ยเดี๋ยว
วัด
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบ
คล้ายๆกับช็อกโกแลตไอ้นี่มันกินเลยนะไอ้
เอ็มเหรอ
M เออ
อ๋อจะเป็นป้ายมันจะเขียนว่าโปรโมทมิสเตอร์บีแล้วก็จะเป็นซี่เล็กๆไล่ลงมา
อืม
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อมีสองอันเลยเหรออ๋อมีสองอ๋อเป็นอย่างนี้ เก่งมาก Milk Chunk Milk Crunch โอ้มีแบบกรุบๆคล้ายๆ
ถั่ว
คล้ายๆไอ้นั่นแหละ
มันเหมือนไอ้ในข้าวอ่ะเหมือนข้าวอ่ะ
ไอ้อะไรวะเมื่อกี้
ก็พอง
ไม่ใช่ไม่คล้ายไอ้นั่นอะ ไอ้ช็อกโกแลตเรากินอันแรกอะราคาถูกอะ
ไอ
อ๋อไอ้ถั่วๆนั่นนะ
เดลี่มิลนะ
อืม อืม
โอ้
กรอบๆนะ
อืม
โคตรกรอบเลย
รสชาตินมๆอ่ะ
อืม
แต่กรุบ
เหมือนมีเวเฟอร์ข้างในด้วยปะ
อืม เอาไปอะไรอ่ะอันนี้ไหมเอา dark หรือว่าเอานี่กัน
อันนี้มันเป็น
dark
dark chocolate
อันนั้นคาราเมล peanut butter
รู้ว่าไหนแพงสุด
dark
ไม่ใช่เออ dark แพงสุด
ไอ้ dark
<laughs> นี่ทำไมล่ะ
<laughs> ไอ้ dark อยู่ฝั่งนี้
dark 200กว่าบาท
เหรอ
ใช่200 เท่าไหร่วะ
ก็รู้ว่าราคาเท่ากันแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้100กว่าบาทเอง160 170
ทำไมมันถูกกว่าวะ
ลอง dark ก่อนไหมล่ะหรือว่าลองอันที่แพงสุดอันสุดท้ายไปเลย
แพงสุดสุดท้ายเลยแหละ
เอาอันนี้ก่อนเดี๋ยว
อืม
แกะปุ๊บ ว่าหน้าตามันเหมือนกันนะ
โอ้นี่ไงมันเหมือนกันเลยนี่
เหมือนกันแหละ
แต่แค่ของแจกก่อนใช่ไหม
อืม
เออเนี่ยนะ
ลองหักนี่
เราเอาออกมา แล้วกูก็จะบอกว่าเอาออกมาส่งหักมาเลยไอ้เหี้ย
ไม่ทันขาดคำ อ๋อมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันแค่ขนาดมันเล็กลงมาหน่อย
ทำไมมัน
หักไม่เป็นวะ ไอ้เหี้ย
เหมือนอันเมื่อกี้เลยวะ
โคตรกระจอก กูกินนี่กันแล้วเนี่ย โอ้มันเป็นแบบเดี๋ยวนะมันไส้ข้างในแบบ
อ๋อมิสเตอร์บีส อ๋อชิ้นเล็กดีกว่า
พีนัทเป็นเนยถั่วเนาะ
อืม
ลอง
อืม เหมือนกันเลยกรอบเนอะ
แล้วอย่างนี้ออกรสชาติถั่ว
เออถั่ว
เนยถั่วมาเต็มเลยเฮ้ยอร่อยนี่อร่อย
เออเนยถั่วเลยอ่ะ
นี่อร่อยอร่อยเลย
รสชาติก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่
อันนี้ผมซื้อมาลองเฉยเพราะว่า แม่งดูคลิปมิสเตอร์บีสงสัยมาแล้ว
มันเป็นยังไง
มันจะอร่อยหรือเปล่า
ยัง
แบบไอ้เหี้ยแม่งรีวิวไหนโอ้เป็นช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดโลกแล้วนะครับผมแล้วก็จบเลย
อืม
กูซื้อเลยกูซื้อมาเลย
ไม่พูดนอกกล้องมาไม่พูดในกล้องยังไง
ตาย ต่อไปเป็น dark chocolate
Dark
ช็อกโกแลตที่ทำจากบิน
<laughs> โอ้ย เข้าใจพูดอะไรเหี้ยนี่ มันหักสวยกว่าอีก
ไอ้เหี้ยเคลมเหรอไอ้สัตว์
อ่ะ
เหี้ยพูดเคลมเหรอยังทำให้กูดูแย่
หักสวยกว่าไอ้น้อง ไอ้ dark chocolate น่ากินอ่ะชอบอ่ะ
ช็อกโกแลตสีมันเข้มข้นนะเอ้ยแต่แบบมันเป็นช็อกโกแลตแบบหนาๆโง่ๆเลยนะมันไม่มีอะไรมาแทรก
ก็เนี่ยแหละ dark chocolate ผมช็อกโกแลตแบบเข้มๆเลย
ความน่ากลัวของ dark chocolate ก็คือมันจะติดฟันเว้ยเพราะช็อกโกแลตความหนามันจะ แน่นกว่า
โอ้แข็งกว่าด้วย
เฮ้ยอร่อยวะ ขมๆเลยอร่อย อร่อย
ไอ้มันเป็นความขมที่พอดี
น้ำตาลมันยังเยอะ ไม่ขมไม่พอดีก็ไม่แปลกหรอก มีกลิ่น หอมๆมากเลย อร่อย
ส่วนตัวกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกปากเลย
ส่วนตัวคือ
นี่อร่อย
ส่วน
เอาตังค์กูไปแดกข้าวดีกว่า
อันนี้ซื้อมาลองเฉยๆนะ ก็คือถ้าคุณอยากจะกินช็อกโกแลตอะไม่มาซื้อก็ได้คุณหรือคุณอยากซื้อก็ได้ คุณแค่ไปสั่งใน Shopee มันก็มีขายอยู่
เอาไอ้เหี้ยนี่ไปแย่แก้วกูไปแดก
น้ำหมด
น้ำหมด
นั่นแหละตามนั่นแหละคุณ มึงว่าไหนอร่อยสุด
อันนี้
ไอ้ที่กินมาที่เหลือ
ไอ้นี่ครับกูว่า dark chocolate ของมิสเตอร์บีอะลงตัว แบบไม่ขมเกินไปแล้วก็ไม่ติดฟันเกินไป
ไม่ค่อยติดฟันเท่าไหร่ แล้วก็ dark chocolate อย่างเงี้ยมันค่อนข้างติดฟันอะ สำหรับผมนะ ระหว่างซื้อช็อกโกแลตพวกเนี้ยผมไปซื้อช็อกโกแลตเซเว่นดีกว่า
อย่าไปซื้อพวกนี้เลยมันก็แพงอ่ะ
อันนี้ซื้อมาลองเฉยๆนะ
ไม่ได้ว่าไม่อร่อยนะคือแบบซื้อเซเว่นมันประหยัดตังค์กว่า
ใช่
อันนี้ซื้อมาลองนะอันนี้อร่อย
เอามาไงอ่ะ
ก็ไม่
เอา
ไม่บอก
คืออะไรฝรั่งเหรอ
มะม่วง
ถ้าอิ่ม
ใช่อิ่ม
คุณกินนี่ดีกว่าเลย20 บาท เอาไว้
มีขายตามร้านค้าทั่วไป
ในร้านเขาทั่วไปร้านผลไม้
ราคา
อ่ะกินดู นิ่มกรอบเลยอันนี้เมื่อวันของชีวิตนี้
นอกเรื่องนะไปปิดคลิป